สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับฮาร์ทบีทแดงมะนาวโซดานะครับพอดีนะครับเพิ่งไปกินนะครับที่ร้านนะครับแล้วก็เขาให้ลูกอมนะครับมาล้างปากเป็นตัวนี้พอกินไปแล้วเฮ้ยต้องเอามารีวิวเลยขอบอกว่าตัวนี้ทำได้ค่อนข้างจะดีมากนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับนี่จ้าสัญลักษณ์ของฮาร์ทบีทนะครับก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับได้ตามมาตรฐานนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นลูกอมนะครับกินแล้วอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะจ๊ะเด็กๆนี่ก็อย่างนี้นะครับตามมาตรฐานฮาร์ทบีทคราวเนี้ย พอกินไปนะ ก็บอก รสชาติ อย่างดีอ่ะ มันคือ น้ำแดงเฮสบูบอยนะครับ ใส่มะนาวเข้าไปนะครับ อย่างนั้นเลยอ่ะคือมันอาจจะ ไม่มีความเป็นโซดานะครับไม่มีความซ่าแต่ว่าเฮ้ยรสชาติมันเหมือนน้ำแดงมะนาวโซดาให้เราใส่เฮบูบอยนะครับ ใส่โซดาแล้วก็ใส่มะนาวเข้าไปอ่ะ รสชาติมันอย่างนั้นเลยอ่ะ คือตัวเนี้ยไม่รู้เขาใช้วิธีการไหนนะครับแต่กินไปแล้วอ่ะ ได้รสชาติที่เรากินน้ำแดงมะนาวโซดาเตียบไอ้ตามข้างร้านนะครับซึ่งถือว่าทำได้ดีมากนะครับตัวนี้เป็นแบบว่าเฮ้ย ตอนแรกเห็นว่าร้านส่งมาแบบว่า ให้เราล้างปากไงกินข้าวว่าล้างปากด้วยลูกอมก็กินไป โอ้โหตกใจ เอากลับมาเลยนะครับเอากลับมาเลยเอามารีวิวบอกว่าตัวเนี้ยข้างหลังอ่ะเขาเขียนด้วยนะสิบสิบสิบไปเลยจ้าสิบสิบสิบไปจริงๆนะครับใครชอบน้ำแดงมะนาวโซดานะครับคุณต้องไม่พลาดไอ้นี่ไอ้นี่ทำดีมาก <laughs> คือแบบไม่คิดว่าลูกอมอ่ะราคาบาทเดียวมันจะทำได้ขนาดนี้ไง ไม่เชื่อพี่อันลองอาจจะกับแดงมะนาวโซดาเฮ้ย ตอนนี้ก็ยังแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมทำรสชาติได้ได้ดีขนาดนั้นนะครับที่ราคามันบาทเดียวนะครับเหมือนน้ำแดงมะนาวโซดาชัดๆเลยแต่มันอมละลายในปากเรานะครับโอเคครับก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเรื่องที่ใครอยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า